เพราะชีวิตมันสั้น ความสุขในแต่ละวัน จึงสำคัญเสมอ หวานเจี๊ยบจุบๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชยอากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาทครับผ่านตลอดสายครับ บางบางเบาเบาครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ สองร้อยบาทจัดไปได้เลยครับ รายการที่สองครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกรักหลังแบบครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่สามครับ เป็นหล่อโบราณพระพุทธชินราชครับ เลี่ยมกรอบเก่าเดิมครับเนื้อสามกษัตริย์ครับ พระพุทธชินราชงามเลิศครับถิ่นกำเนิดพระนเรศวรครับ เมืองพิษณุโลกครับ รายการที่สี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออุ่นครับ มาพร้อมซองเดิมเลยครับ ต่อโค้ดกรรมการครับจานอักขระเลขยันต์ครับ หลวงพ่ออุ่นครับวัดตาลกงครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ น้ำพุทธมนต์ น้ำพุทธมนต์ครับ มงคลจักรวาลครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ สองร้อยบาทครับก็เสียวได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับบางบางเบาๆยามเย็นๆครับ รายการที่ห้าครับเป็นเหรียญองค์พ่อจตุคามครับ ด้านหลังเป็นรูปเจดีย์ครับ เนื้อออกสีนาคเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อแก่งแก่งเก่าๆเลยครับลงรักเก่าๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเต๋ครับ ด้านหลังเป็นพระแม่นางกวักครับอักขระเลขยันต์ใต้ฐานครับ หลวงพ่อเต๋คงทองครับ เมืองส้มโอหวานครับนครปฐมครับ รายการที่แปดครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ หลังยันยุ่งครับเนื้อชินตะกั่วครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่เก้าครับ เป็นสิงห์หล่อโบราณครับสิงห์เจ้าป่าครับมหาอำนาจครับ มหาบารมีครับ หล่อโบราณเก่าครับไม่ทราบที่ครับ พุทธคุณครอบจักรวาลครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกเนื้อแร่เลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นเหรียญครับ มองเลือนลางครับแทบมองไม่เห็นเลยครับ เนื้อออกเนื้อทองคำเลยครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นหล่อโบราณเก่าครับ พุทธศิลป์งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ สองร้อยบาทครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า สองร้อยบาทจัดไปได้เลย รายการที่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อโลหะครับ เปียกทองคำครับ เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นพระขุนแผนพิมพ์สองหน้าครับ ขุนแผนนั่งกุมารทองครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ เมตตามหานิยมอย่างแรงครับ หญิงรักหญิงหลงครับ ชายเห็นชายงงครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ แน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาทครับ ก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาครับ รายการที่สิบเก้าครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ ได้สัตว์ได้ส่วนครับ สวยๆคมๆเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับ เป็นแร่ครับ แร่เก่าครับ หรือจะเป็นเหล็กไหลครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ สองร้อยบาทครับ ราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระสังกจายเนื้อดินครับ เนื้อมันๆเลยครับ สังกจายเนื้อดินเก่าครับ อิ่มไม่มีอดครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นหล่อโบราณครับราหูอมจันทร์ครับ น่าจะเป็นเนื้อเมฆพัดครับดำๆมันๆเลยครับ ออกปีกแมลงทับเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เก่าไม่เก่าครับเนื้อโลหะเก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นหล่อโบราณเก่าครับ น่าจะเป็นอุปคุตครับ ถือดอกบัวครับอุ้มลูกแก้วครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภครับ เมตตามหาอุดครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นพิมพ์หน้าแก่ครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงเก่าครับ หลังลายผ้าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สามสิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อโสธรครับ เนื้อเปียกทองคำครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับ ด้านหลังเป็นพระศิวลีครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยครับ วัดโคสิตารามครับ เทพเจ้าแห่งเมืองชัยนาทครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นพระกำแพงเปิดโลกครับเนื้อชินตะกั่วครับน่าจะเป็นพระกุครับ มีคราบกุด้วยครับ กำแพงเปิดโลกครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ สองร้อยบาทก็โดนใจได้ครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับตอกโค้ดครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ของดีไม่รู้วัดครับ รายการที่สามสิบหกครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อเหลืองเหลืองมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานตอกโค้ดรูประฆังธรรมจักรครับ เสียงกิ่งดังกังวานครับ กึกก้องครับ สถานฟ้าครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่สามสิบแปดครับ เป็นพระมเหสวนครับ หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ สวนหน้าสวนหลังครับ สวนกลับครับ รายการที่สามสิบเก้าครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเย็นๆครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ ราคาหวานเจี๊ยบทุกองค์ครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ บางบางเบาเบาครับ ขอบคุณครับ